สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่องเจาะเลขหวยเด็ดกับสอเมืองชัยอีกครั้งนะครับก็ สำหรับในวันนี้นะครับ ผลรางวัลนะครับก็ออกมานะครับ ก็ มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับส่วนใหญ่ก็จะหลุดนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่เข้านะครับ ก็มาดูนะครับ แนวทางนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ เด่นบนนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวแอดเน้นเด่นไปที่แปดนะครับ ตัวรองคือศูนย์นะครับแอดก็เน้นแปดนะครับไม่ได้เน้นศูนย์นะครับ ก็เข้าเข้าศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์สาม นะครับก็ หลุดหลุดไกลนะครับหลุดค่อนข้างไกล นะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ แต้มรวมสามตัวบนนะครับ แต้มรวมสามตัวบนเจ็ดศูนย์สามแต้มศูนย์นะครับหลุดแล้วนะครับงวดแรกนะครับหลุดทั้งหมดนะครับมีเข้าอยู่สูตรเดียวนะครับ คือสูตรเทียบนะครับ ไม่ใช่สูตรชนนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับแต้มรวมสองตัวบนก็ แต้ม แต้มสามนะครับสูตรเทียบนะครับ สูตรเทียบมีอยู่นะครับแต้มสาม แต่มันเยอะนะครับมันหกตัวนะครับ เจ็ดศูนย์สาม สองตัวบนแต้มสาม ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะลงหวยลาวให้สมาชิกก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็แนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับก็จะเริ่มด้วยสองตัวล่างนะครับก็ เดี๋ยวไว้ในคลิปถัดไปนะครับต่อจากหวยลาวนะครับในชุดสรุปนะครับ ก็ ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับก็เน้นไปที่เก้าแปดนะครับเน้นเก้าแปด เน้นชุดที่มีแปดนะครับ ก็ ชุดที่มาจาก ชุดโต๊ดนะครับก็ใกล้เคียงอยู่นะครับใกล้เคียงอยู่ ก็ชุดโต๊ดก็เข้านะครับถือว่าเข้า สองตัวล่างชุดแต้มหลุดนะครับหลัก หลักหน่วยหลุดนะครับหน่วยล่างนะครับมีเจ็ดมาหลักสิบนะครับ หลักหน่วยหลุดนะครับ ชุดสรุปนะครับไม่มีนะครับ ชุดสรุปเก้าสี่นะครับก็ผิด นะครับไม่มานะครับวิ่งขอไปด้วยนะครับ ต่อไปก็มาดูตัวที่มานะครับ อาจจะมีอยู่ ของของช่องนี้ก็สูตรนี้นะครับ ตัวที่มานะครับก็ เป็นตัวกลับนะครับ ก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับในสูตร ออกเจ็ดห้า นะครับ ก็พลาดนะครับหลัก หน่วยมาสิบหลักสิบมาหน่วยนะครับ ก็ตามต่อนะครับในงวดถัดไปนะครับจะมาตัวไหน นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบชุดนะครับเดี๋ยวมีสูตรสิบหกชุดอยู่นะครับมีสูตรสิบหกชุด ยี่สิบชุดเยอะไปนะครับ ก็ เดี๋ยวแอดวางให้นะครับสมาชิกก็เลือกจับเอาเองนะครับตัวที่ชอบนะครับ สูตรเข้านะครับแต่ตัวที่แอดเน้นก็ นะครับเน้นแต้มแต้มหลุดก็หลุดหมดเลยนะครับตัวเด่นหลุดก็หลุดหมดนะครับแต่ในสูตรมีนะครับ ก็ ให้สมาชิกเลือกเองดีกว่านะครับ ก็มาดูนะครับสูตรที่แอดได้ทิ้งท้ายไว้นะครับสูตรที่แอดได้ทิ้งท้ายไว้ ในคลิปสรุปนะครับ ถ้าสมาชิกดูคลิปจบนะครับก็ แอดคิดว่าน่าจะเห็นแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรเด่นล่างนะครับถุงเงินถุงทองนะครับ วันนี้ก็ สูตรเข้านะครับเข้าเจ็ดห้านะครับมีนะครับ แอดก็เน้นไปที่เก้านะครับ เก้ากับห้านะครับ ก็มีเจ็ดห้านะครับ ก็สูตรนี้นะครับชื่อสูตรก็ถุงเงินถุงทองนะครับวันนี้วันนี้นะครับก็ยังเป็น <coughs> ถุงเงินถุงทองอยู่นะครับ งวดหน้าไม่ทราบนะครับ จะเป็นถุงเงินถุงทองหรือ ถลุงเงินถลุงทอง เจ็ดห้านะครับ ในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมาชมนะครับ แนวทางของ สองตัวล่างนะครับแนวทางของสองตัวสองตัวล่างนะครับมีสูตรไหนบ้างนะครับ ที่เข้านะครับก็จะนำมาให้ชมนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดก็ จะลงหวยลาวนะครับให้สมาชิกดูหวยลาวก่อนนะครับ คู่สูตรนี้นะครับเป็นของช่อง ช่องใหม่นะครับงวดก่อนก็แปดสามนะครับ งวดนี้ งวดนี้นะครับคือชุดนี้นะครับของช่องใหม่นะครับ ก็มีนะครับห้าเจ็ดนะครับ ตัวกลับนะครับ สูตรนี้นะครับก็ ไปลงไว้ในช่องใหม่ด้วยนะครับมีห้าเจ็ด นะครับสมาชิกต้องเลือกเองนะครับ เดี๋ยวแอดลงคลิปให้นะครับลงตัวเด่นให้ นะครับต่อไปนะครับก็มาดูแนวทางของหวยลาวนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับวันนี้นะครับสิบหก นะครับ ก็มาดูตัวเด่นนะครับก็ สี่ตัวมาครบนะครับห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง สี่ ชุดนี้ก็สี่ แปด ชุดนี้ครับ สาม หก หกนะครับมีหก เก้ากับสี่นะครับออก สี่ เก้า หก สี่นะครับหก หก สี่ เก้านะครับ เก้า หนึ่ง เก้า ตองสองนะครับล่างสี่ สอง วันนี้นะครับก็จะมีสอง หก เจ็ด สามนะครับจะมากี่ตัวนะครับในสูตรนี้นะครับ หวยลาวนะครับ ต่อไปนะครับหวยลาว สูตรนี้นะครับ เด่นบนล่างนะครับ สิบบน ส่วนใหญ่นะครับจะมาหลักสิบนะครับ หลักสิบบนหวยลาวนะครับชุดนี้นะครับศูนย์ สาม สี่ เก้า หนึ่ง สิบบน สิบหกนะครับเก้า หก ห้า สิบบนศูนย์ สาม สี่ เก้า หนึ่ง นะครับเดี๋ยวก็ ไปดูในชุดสองตัวนะครับ แอดก็ประกบชุดสองตัวไว้ให้แล้วนะครับ หลักสิบบน อ้าวหายไปไหน ต่อไปนะครับเป็นสองสูตรประกบนะครับ เวลาพัฒนานะครับก็ สามตัวนะครับมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับงวดต่อไปนะครับมี หก ศูนย์และหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็น สิบหน่วยนะครับสิบหน่วยล่าง ศูนย์ สาม สี่ เก้า หนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะมาหลักสิบนะครับศูนย์ สาม สี่ เก้า หนึ่ง ก็มาดูนะครับในชุดที่แอดได้ประกบไว้นะครับ ยังไม่ได้เขียนนะครับสองสูตรนะครับศูนย์ สาม สี่ เก้า หนึ่งอยู่ตำแหน่งหลักสิบนะครับหก ศูนย์ หนึ่งก็ตำแหน่งของ หลัก หน่วยนะครับจับประกบนะครับก็จะมี ศูนย์ หกนะครับตัวเล็กหน่อยนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็ย้อนดูนะครับสถิติที่แอดทำไว้นะครับย้อนหลังนะครับ ก็ มาได้ทั้งบนล่างนะครับมาบนล่างได้เลยนะครับในชุดนี้นะครับ ศูนย์ แปดนะครับออกสี่ ศูนย์ แปดมาบนนะครับสี่ แปดนะครับออกแปด สี่ล่างนะครับ ศูนย์ สี่นะครับมาศูนย์ สี่บนนะครับล่างไม่มีนะครับ สี่ เก้า แปดนะครับมาหนึ่ง สี่ ล่างตัวตรงนะครับ หก หกนะครับมีหก หกก็ ออกหก หกบนนะครับ ก็มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ล่างแปด สามไม่มีนะครับ เก้า หก สี่นะครับ ก็มีสี่ เก้านะครับล่างก็เก้า สี่ สี่ เก้านะครับบนก็หก สี่นะครับมาครบนะครับ เก้า หนึ่ง เก้านะครับก็มีหนึ่ง เก้านะครับหนึ่ง เก้าก็บนล่างนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ล่าสุดนะครับตองสองนะครับสอง สอง สองนะครับล่างก็สี่ สองนะครับในสูตรก็มีทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดวันนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าชุดนะครับ สิบห้าชุด บนนะครับก็ ตรงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวตรงนะครับบน นะครับมีเก้าแปดหลุดบนนะครับงวดหนึ่งนะครับแต่เข้าล่างหนึ่งสี่ตรง งวดนี้นะครับตามนี้ ตัวที่แอดจะเน้นให้นะครับเดี๋ยวแอดเขียนให้ สมาชิก ที่ อาจจะแคปนะครับก็ แคปไว้เปรียบเทียบดู ก่อน ก็ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มาได้บนล่างนะครับ เดี๋ยวแอดเขียนตัวเน้นให้นะครับ ตัวเน้นนะครับชุดสองตัวบนนะครับเน้นสองตัวบน ก็จะมี ศูนย์หกนะครับ หนึ่งตัวนะครับ สามหก สี่หกนะครับบนเน้นหก เก้าหก หนึ่งหก นะครับ ศูนย์หก สามหก สี่หก เก้าหก นะครับก็เน้นไปที่ สามหก กับสี่หก สองตัวบนนะครับ เน้นไปที่สามหก สี่หก ชุดสามตัวนะครับ ที่เหลือสองตัวล่างนะครับก็ สองตัวล่าง ถ้าถ้ามีนะครับถ้าติดมาก็ ก็น่าจะอยู่ในนี้นะครับก็ติดมาทุกงวดนะครับล่างนะครับ บนก็เน้นหกนะครับ หกก็จะอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาสี่สองนะครับล่าง จะมาตัวเดิมหรือเปล่างวดนี้นะครับ ก็บนนะครับเน้นบน เน้นบนนะครับศูนย์ หก สามหก สี่หก เก้าหก หนึ่งหก สอง อ่าสามตัวนะครับสามตัวก็จะมี สอง ศูนย์หก สอง สามหก สอง สี่ หก สองเก้าหก สองหนึ่งหก นะครับ สี่ศูนย์หก สี่สามหก สี่สี่หก สี่เก้าหก สี่หนึ่งหก ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับถ้ามีแปดนะครับ ถ้ามีแปด แต่ไม่มีนะครับในชุดนี้นะครับในชุดสองตัวบนล่างไม่มีแปดนะครับ ก็เน้นหกนะครับเก้าหก หนึ่ง สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็เน้นไปที่ สองเก้าหกสองสี่หกสองสามหก สามชุด สามหกสี่หกนะครับ ตัวเด่น นะครับตัวรองนะครับก็ สองเก้าหก สี่สามหก ชุดกันนะครับ ก็จะมี แปดสามหก แปดสี่หก สองชุด แปดสามหกสี่หก สองชุดพอนะครับชุดตัวกัน นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของสองตัวล่าง ชุดสี่ตัว เก้าสี่สามหก สองสี่ สาม หก เก้าสี่สี่หก นะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หลักสิบบนนะครับศูนย์ สาม สี่ เก้า หนึ่ง หลักหน่วยก็ หกศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม